เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
ไปดูการฝึกโยคะโดยใช้เปลผ้าต้านแรงโน้มถ่วงกันค่ะ
พลังของความสมดุลก่อให้เกิดประโยชน์อันเหลือล้นค่ะ เพราะเหตุนี้โยคะแนวใหม่ที่เรียกว่า AntiGravity Yoga หรือโยคะต้านแรงโน้มถ่วง เทรนออกกำลังกายแนวใหม่ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะกายกรรมกับโยคะเข้าไว้ด้วยกัน จึงท้าทายให้คนที่รักการฝึกโยคะได้ล่องลอยกลางอากาศด้วยลีลาที่สวยงาม โยคะต้านแรงโน้มถ่วงเป็นการผสมผสานศาสตร์การออกกำลังกาย 5 ศาสตร์ไว้ด้วยกันค่ะ คือโยคะ พิลาทิส การเต้น และการแสดงกลางอากาศ
แรงบันดาลใจก็คือ มีคุณแม่ค่ะคือซึ่งท่าน เคยจะต้องรักษาร่างกายโดยต้องใช้ยาคือทานยาเยอะมาก แล้วจริงๆเนี่ยเริ่มต้นของสุขภาพเนี่ยที่เจ็บป่วยนั้นไม่จำเป็นต้องทานยาเลยมันสามารถรักษาด้วยวิธีทางธรรมชาติอย่างการออกกำลังกายยืดเหยียดนะคะเพื่อคลายปวด คราวนี้พอทานยาเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ ต้องทานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เป็นโรคไต แล้วนี้พอเป็นโรคไตเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าคุณแม่ไม่ต้องทานยาเนี่ย ก็คงจะดีเนาะก็รักษาแบบด้วยการออกกำลังกายแบบที่เราสนใจตอนนี้ค่ะมันก็จะลดการใช้ยา
เปลผ้าที่ใช้เล่นเพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 1,000 ปอนด์หรือกว่า 500 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งครูโอปอลเล่าว่าการเล่นโยคะบนผืนผ้าที่ถูกออกแบบมาอย่างถูกต้องนี้ จะช่วยยืดกระดูกสันหลัง และเสริมสร้างความยืดหยุ่น และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ควบคู่กับการปรับสรีระของร่างกายให้มีบุคลิกที่สง่างามอีกด้วยค่ะ
หนึ่งเลยคือรู้สึกจิตใจสงบนิ่งมากเพราะว่าแล้วรู้สึกสมองเราเนี่ยมันเติบโตนะคะประการแรกคนที่เล่นเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า จากที่เราไม่มีความเชื่อมั่นจากที่เรารู้สึกหลงหลงลืมลืมสมองรู้สึก fresh มากซึ่งอันนี้เป็นปรัชญา ของตัว อาจารย์ก็คือคุณคริสโตเฟอร์แฮร์ริสันเนี่ยซึ่งท่านค้นพบว่าการที่เรามาห้อยศีรษะนะคะซึ่งมันจะเป็นท่าหนึ่งซึ่งเป็นท่าลิขสิทธิ์ของทาง AntiGravity คือการห้อยหัวหรือ inversion เนี่ยมันทำให้เกิดมีเลือดนะคะไปเลี้ยงสมองมากขึ้นไปเลี้ยงหัวใจมากขึ้นเราจะรู้สึกรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วการที่เราได้ทำอะไรที่เราไม่เคยคิดจะทำได้นะคะอย่างเช่นการกลับหัวเนี่ย มันเป็นสิ่งใหม่ มันเป็นการสอนให้สมองเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
AntiGravity Yoga หรือโยคะต้านแรงโน้มถ่วง มีจำนวนท่าฝึกหลายร้อยท่าค่ะ อย่างเช่นท่าสไปเดอร์แมน ท่านี้จะช่วยลดการกดทับของกระดูกสันหลัง ทำให้กระดูกสันหลังที่คดหรือกดทับ ค่อยๆเรียงตัวตามธรรมชาติ ส่วนท่าแบทหรือท่าค้างคาว เป็นท่าที่ได้ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ร่วมกับการทรงตัวให้สะโพกตั้งตรง ช่วยให้เกิดการเผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้อง สะโพก และต้นแขนค่ะ
คุณจะรู้สึกนะคะ ผ่อนคลายนะคะกระดูกสันหลังเลยแม้แต่ครั้งแรกที่มาเรียนเพราะว่าด้วยเทคนิคการทำ inversion นะคะเราจะมีการที่ ทิ้งตัวลงมานะคะ ต้านแรงดึงดูดโลกใช่ไหมคะการทิ้งตัวห้อยหัวลงมาเนี่ยมันจะเป็นการ ยืดเหยียดกระดูกสันหลังอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เพิ่มนะคะ ของเหลวในร่างกายที่ไป หล่อลื่นข้อต่างๆ